สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีโปรนะคะ ต้นละ50 บาททั้งคลิปนะคะ มาแบ่งปันเนาะ วันนี้ก็จะมีทั้งไม้มีชื่อและลูกไม้นะคะ มาแบ่งปะปนกันนิดหน่อยนะคะ วันนี้ปูก็จะมีโปรนะคะ เป็นโปรค่าส่งเนาะ ฟังให้ดีๆนะคะ โปรค่าส่งเนาะ ปกติราคา50 บาท ปูจะขอเป็นขั้นต่ำ3ต้นขึ้นไปเนาะ วันนี้ขั้นต่ำ3ต้นขึ้นไป ส่งให้ฟรีนะคะ เหมือนบังคับเลยนะ3ต้นขึ้นปุ๊บก็จะได้ส่งฟรีนะคะ4ต้น ค่าส่ง30 บาท 5ต้น ค่าส่ง40 บาท 6ต้นขึ้นไปค่าส่งเหมานะคะ50 บาทเนาะ เป็นส่งแบบกล่องนะคะ ทั้งโอนและปลายทางเลยนะคะ อีกรอบนึงนะคะ3ต้นส่งให้ฟรี4ต้นค่าส่ง30 บาท 5ต้นค่าส่ง40 บาท แล้วก็6ต้นขึ้นไปค่าส่ง50 บาทนะคะ สำหรับตะกร้าก็ยังมีนะคะ ตะกร้าก็ยังเป็นเรทเดิม เหมาส่งเลย90 บาทนะคะ ปูลงคลิปวันที่3กุมภานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันที่5กุมภาก็คือวันจันทร์นะคะ ก่อนรับชมคลิปเนาะ ปูก็มีผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาบอนสีนะคะ มาแนะนำเนาะ1ชุดจะมี4ชิ้นนะคะ ราคา70 บาท ถ้าซื้อพร้อมบอนสีอย่าง3ต้นส่งฟรีอย่างเงี้ยก็บวกไปอีกแค่70นะคะ ก็ได้1ชุดเนาะ ถ้าแค่ผลิตภัณฑ์1ชุด โอน90 บาท ปลายทาง100แต่ถ้า3ชุดเลย200 บาท ปูส่งให้ฟรีนะคะ ก็คือดูแลครบจบใน1เซตเลยนะคะ1เซต <coughs> ขอโทษค่ะ พอดีช่วงนี้ไม่สบายนะคะ ก็คือจบครบใน1เซตเลยนะคะ1เซตก็จะใช้ได้ประมาณ 3-4 เดือนเลยนะคะ ใส่ก็คือทีละไม่มากเนาะ เรามาดูต้นที่1กันนะคะ เตรียมสมุดปากกานะคะ จดหมายเลข ถ้าเป็นชื่อไม้ด้วยได้ยิ่งดีนะคะเรามาดู หมายเลข1กัน หมายเลข1จะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ เนี่ยความสวยมาแล้วนะคะ เจ้าปอแก้ว กระถางที่1นะคะ เจ้าปอแก้ว กระถางที่2ธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้ว ผู้ต้องแจ้งว่าเป็นบางตัวนะคะ ที่จะมีสำรองเนาะเพราะบางตัวก็คือขายไปแล้วว่างแค่กระถางเดียวนะคะ กระถางที่2ธาตุบางแก้ว กระถางที่3จะเป็นจังหวัดพัทลุงนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นพัทลุงแผงนะคะ พื้นออกเขียวเนาะนี่นะคะ หมายเลข3ไซส์ก็โตขึ้นมาแล้วนะคะ หมายเลข4จะเป็นแววมยุรานะคะ ตัวนี้จะชอบแดดนะคะ เอาไปไล่แดดพื้นก็จะหน้าเขาจะกัดออกเป็นสีชมพูนะคะ หมายเลข4หมายเลข5บอนกาบจะเป็นเทพหันษานะคะ หมายเลข5เทพหันษา หมายเลข6จะเป็นชมพูทวีปนะคะชมพูทวีปหมายเลข6นะคะ หมายเลข7จะเป็นสยามเพร์ลนะคะสยามเพร์ลมี2ต้นในกระถางนะคะสยามเพร์ลนะคะหมายเลข7หมายเลข8จะเป็นเจ้าพญานาหมื่นนะคะมีลูกโผล่มาแล้ว1เนาะนี่นะคะเจ้าพญานาหมื่นนะคะหมายเลข8นะคะ หมายเลข9จะเป็นดวงใจทศกัณฐ์นะคะจะเป็นไม้ด่างใบกลมเนาะ ดวงใจทศกัณฐ์นะคะหมายเลข9หมายเลข10จะเป็นลูกไม้ชิ้นผ่านะคะจะออกมาเป็น แดง ก็ไม่เชิงว่ากลมบล็อกนะแต่ก็มีส่วนกลมอยู่นะคะ นี่นะคะหมายเลข10ลูกไม้ชิ้นผ่าส่วนมากจะเป็นชิ้นผ่านะคะเมล็ดยังโตไม่ทัน11จะเป็นเทพสายรุ้งนะคะเทพสายรุ้ง เทพสายรุ้ง12จะเป็น เรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะคะ12นะคะ13จะเป็นนนทเขตนะคะนนทเขต13 14จะเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะผู้เฒ่าเฝ้าเรือนก็เป็นไม้เก่านะคะ14นะคะ15จะเป็นสยามพหุรงค์มี2ต้นในกระถางนะคะ สยามพหุรงค์นะคะ15 16จะเป็นทับทิมทองนะคะทับทิมทอง ด่างนะคะด่างทั้ง2ใบนะคะนี่ใบใหม่ล่าสุด15 16นะคะทับทิมทอง ต้นต่อไป17 17จะเป็นดวงใจทศกัณฐ์นะคะ ดวงใจทศกัณฐ์17 18พัทลุงนะคะ ก็คงจะเป็นหน้าแผงเหมือนเดิมเนาะนี่นะคะ18พัทลุง19ขุนแผนมี2ต้นในกระถางนะคะขุนแผนนะคะ19มี2ต้นในกระถาง20จะเป็นเรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะคะไม้ใบกลมเข้มนะคะยิ่งโตยิ่งเข้มออกมาเนาะกระดูกก็จะชัดนะคะ20นะคะ21จะเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะผู้เฒ่าเฝ้าเรือน21 22จะเป็นสยามเพร์ลมี2ต้นในกระถางนะคะสยามเพร์ล2ต้นในกระถาง22นะคะ23จะเป็นลูกไม้มี2ต้น2หน้า2สีนะคะ นี่นะคะ23นะคะลูกไม้ชิ้นผ่า ส่วนมากชิ้นผ่าหน้าเขาก็จะนิ่งนะคะไม่เหมือนเมล็ดเนาะ24พฤษภาคมมี2ต้นในกระถางนะคะแยกปลูกหรือปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลย24พฤษภาคม 25ก็ลูกตัวนี้จะเป็นลูกไม้แยกหน่อมานะคะ ด่างเอาไปลุ้นเนาะ อันนี้เป็นใบก่อนล่าสุดนะคะนี่ แยกหน่อนะคะ25นะคะ26ก็พฤษภามี2ต้นในกระถางนะคะ26นะคะ นี่นะคะ26พฤษภาคม2ต้นในกระถาง27สยามเพร์ลนะคะมี2ต้นในกระถางสยามเพร์ล27 28เป็นนนทเขตนะคะนนทเขต29จะเป็นสีมหาโพธิ์นะคะไซส์ก็ประมาณนี้เนาะสีมหาโพธิ์ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ29 30เป็นหลวงปู่ทิมนะคะหลวงปู่ทิม30ปูมีต้นเลี้ยงนอกตู้นะคะสวยแข็งแรงด้วยหลวงปู่ทิม31จะเป็นลูกไม้นะคะมี2ต้น2สี2หน้านะคะเนี่ยด่างเปรอะ นะ31นะคะลูกไม้ชิ้นผ่า32จะเป็นโอ้มีลูกมาแล้ว2นะคะ เป็นหนุมานขัดสมาธินะคะอัพไซส์ได้เลย เดี๋ยวก็จะเริ่มแตกออกมาเรื่อยๆเนาะถ้าเขาได้แตกออกมาแล้วนะคะ32หนุมานขัดสมาธิ หมายเลขต่อไปนะคะ33นะคะจะเป็นสุนทรภู่นะคะเนี่ยมีลูกแทงออกมาแล้วหนึ่ง น่าจะเป็นเขี้ยวเขานะอาจจะยังไม่ใช่ลูกเขี้ยวที่ติดกับชิ้นผ่านะคะ33นะคะสุนทรภู่ไม้เก่านะคะความสวยมาตอนโตนะคะ34จะเป็นสบายนางฟ้านะคะตัวนี้ชอบแดดเนาะได้แดดดีๆก็หน้าก็จะเริ่มกัดเป็นสีชมพูเข้มนะคะสีแดงเข้มเนาะนี่นะคะ34 35จะเป็นหมื่นแพ้ว หมื่นแพ้วมี3ต้นในกระถางนะคะหมื่นแพ้วเป็นไม้ใบกลมเนาะ หมื่นแพ้ว35นะคะ36จะเป็นเอกราชมี2ต้นในกระถางนะคะเอกราช3ต้น2ต้นในกระถาง36 37วันพฤหัสนะคะวันพฤหัสบดี37 38เดือนมกราคมนะคะมกราคม38 39เมืองเชียงใหม่นะคะเมืองเชียงใหม่39 40จะเป็นดวงใจทศกัณฐ์นะคะนี่ด่างออกมาอย่างนี้นี่นะคะ ดวงใจทศกัณฐ์นะคะ40 41จะเป็นยาย่า ยาย่าเป็นไม้กัดสีนะคะกัดออกมาเป็นสีชมพูนะคะ41นะคะยาย่า42ราชาวดีนะคะอันนี้ใบใหม่เนาะ เนี่ยใบใหม่ล่าสุด ราชาวดี42 43ลูกไม้ชิ้นผ่านะคะเป็นแดงออกใบกลมเนาะ4หมายเลขผิด41 42 43นะคะ43นะคะลูกไม้ชิ้นผ่า44จะเป็นแก้วมังกรมี2ต้นในกระถางจะเป็นด่างเปรอะนะคะแก้วมังกร นี่นะคะ44 45จะเป็น 45จะเป็น บึงกาฬ45บึงกาฬมี2ต้นในกระถางนะคะ2ต้นในกระถางนะคะจังหวัดบึงกาฬ45 46จะเป็นหนุมานอมพระพามี2ต้นในกระถางนะคะ หนุมานอมพระพานะคะ46นะคะ47ตัวนี้จะเป็นหนุมานขัดสมาธินะคะเนี่ย ฟอร์มโตแล้วนะคะอัพลงกระถางใหญ่ได้เลย47 48จะเป็นณเมืองจันทร์ณเมืองจันทร์เป็นไม้กัดสีนะคะจะกัดออกมาเป็นสีชมพูนะคะโตเต็มที่จะเป็นชมพูขาวนะคะ48ณเมืองจันทร์ ต่อไป49นะคะ49จะเป็นเมืองเชียงใหม่ นี่49 50จะเป็นชลบุรีมี2ต้นในกระถางนะคะ50นะคะชลบุรี2ต้นในกระถาง51จะเป็น ยาย่านะคะเนี่ยหน้าเริ่มกัดมาแล้ว51นะคะยาย่าไม้กัดสี52เป็นเมษายนมี2ต้นในกระถางนะคะ52เมษายน53จะเป็นลูกไม้นะคะ ตัวนี้ออกใบกลมมาแม่จะน่าจะเป็นเจ้าปอแก้วละต้นนี้ นี่นะคะ53นะคะลูกไม้ชิ้นผ่า54จะเป็นพัทลุงหรือมี2ต้นในกระถางนะคะ54จังหวัดพัทลุง ต้นต่อไป55นะคะ จะเป็น ขุนแผนมี2ต้นในกระถางนะคะ55ขุนแผนนะคะ55มี2ต้นในกระถาง56ตัวนี้น่าจะเป็นลูกไม้แยกหน่อมานะคะ ออกทรง หูเขาชิดมากเลยนะคะเนี่ย56นะคะลูกไม้57ดวงใจทศกัณฐ์ นี่นะคะดวงใจทศกัณฐ์57 58นพเก้านะคะนพเก้า58 59จะเป็น เทพคีรีบอนกาบนะคะ59เทพคีรี59 60เรียกทรัพย์นะคะ60เรียกทรัพย์นะคะเนี่ย เรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทอง60 61ชลบุรีมี2ต้นในกระถางนะคะชลบุรี2ต้นในกระถาง61 62จะเป็นเดือนพฤษภาคมนะคะไซส์นี้อัพขึ้น6ขึ้น8ได้เลยนะคะ62นะคะเดือนพฤษภาคม ต้นต่อไป63นะคะ63จะเป็นตรีเพชรนะคะ63ตรีเพชรเป็นบอนกาบนะคะ63 64เมษายนมี3ต้นในกระถางนะคะเมษายน3ต้นในกระถางนะคะ65จะเป็น เดี๋ยวนะ63 64 65จะเป็นเดี๋ยวปักป้ายกลับด้าน65จะเป็นพฤษภาคม กระถางนี้ก็มี3ต้นนะคะพฤษภาคมนะคะ65 3ต้นเลยฟอร์มกอยใหญ่66จะเป็นหลวงปู่แหวนนะคะบอนกาบ66นะคะหลวงปู่แหวน67ก็บอนกาบจะเป็นเทพคีรีนะคะ เทพคีรี67 68ขุนแผนมี2ต้นในกระถางนะคะขุนแผน68 69หลวงปู่ทิมนะคะนี่ ออกสีชมพูติดด่างมานะคะ69หลวงปู่ทิม70ลูกไม้นะคะนี่ด่างชมพูขาวมาเลยเหมือนเจ้าพ่อแก้วเลย70นะคะลูกไม้ชิ้นพา71เทพคีรีนะคะเนี่ยโตขึ้นมาเรื่อยๆก็จะมีป้ายติดมาอย่างนี้ เทพคีรีนะคะ71 72แววมยุราตอนนี้เอาไปไล่แดดเนาะนี่หน้าเริ่มมาแล้ว72แววมยุรา73หลวงปู่ขาวนะคะ7ขอโทษค่ะ 73หลวงปู่ขาว74ลูกไม้ชิ้นผ่าอันนี้ตัวเดียวกันเนาะเนี่ยก็จะเริ่มเปิดออกมานะคะ74ลูกไม้ชิ้นผ่า75ก็ลูกไม้นะคะเนี่ยสีหวานๆเลย นี่นะคะ75 76สีมหาโพธิ์นะคะ76สีมหาโพธิ์ โตมายิ่งสวย77เมืองเชียงใหม่ เมืองเชียงใหม่ชัยเมียงนะคะเชียงใหม่77 78ก็ลูกไม้ชิ้นผ่านะคะจะเป็นด่างเปรอะๆแบบนี้78นะคะ วันนี้มีมาให้เลือกเยอะนิดนึง ต่อไป79นะคะเป็นเทพพิทักษ์นะคะบอนกาบ79บอนกาบนะคะเทพพิทักษ์ใครเก็บสะสมอยู่เนาะ80จะเป็น สีมหาโพธิ์นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวย80 81จะเป็นผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะผู้เฒ่าเฝ้าเรือน81 82ลูกไม้ชิ้นผ่านะคะสีแดงๆเข้มๆแบบนี้เลย นี่นะคะ82ลูกไม้ชิ้นผ่า83จังหวัด เมืองเพชรบุรีมี2ต้นในกระถางนะคะ2ต้นในกระถางนะคะ83เพชรบุรี84ณเมืองจันทร์ ไม้กัดสีนะคะโตเต็มที่ก็จะเป็นขาวชมพูเนาะ นี่นะคะ84นะเมืองจันทร์ สำหรับวันนี้นะคะปูก็มีโปรต้นละ50บาทนะคะมาแบ่งปันทั้งหมดเลย84ต้นนะคะปูฝากลุงป้าน้าอานะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ